ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่มาจอดไว้ให้นะคะเนาะ เนี่ยวิธีเนานะคะเนาเสร็จแล้วเราก็จะสอยนะ สอยก็สอยตามปกตินะคะเนี่ยสอย สอยดำน้ำธรรมดานะ แต่ไอตัวตัวแขนเสื้อเราต้องสอย สอยไอก้างปลานะคะเนาะ ตัวนี้เราสอยธรรมดานะอ่าเราก็จะเนาแล้วเราก็จะสอยตามนี้เลย ขอบคุณน้องวึงด้วยนะคะน้องวึงเนาะคุณนุ้ยด้วยนะคะเนาะขอบคุณแม่ไก่ด้วยเนอะนะขอบคุณคุณไก่ด้วยนะคะคุณไก่ชันเวทด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณนักๆหลายๆนะเจ้าขอบคุณคุณธนงทุกบ้านเลยเนอะนะ คุณเสือเย็นด้วยเนาะ คุณเสือเย็นนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะเนาะคุณธนงดงพญาไพคุณธนงบ้านในคุณธนงบ้านไร่นะคะเนาะคุณธนงดงบังคุณธนงบ้านป่าบ้านทุ่ง คุณธนงบ้านนอกนะเจ้าขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าเนาะพักผ่อนได้เนอะนะบัดต้องอันบัดต้องเก่งใจอัดเด้อนะให้รับก็รับได้นะเจ้าเนาะ รับก็รับได้เนอะนะ สอยไปเรื่อยๆแบบนี้นะสอยให้มันติดกันเนาะ ติดกับตัวแขนนะแล้วก็ซับในนะคะนะ ต้องสอยอย่างเดียวนะคะอันนี้เย็บไม่ได้นะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกบ้านเด้อนะ อ๋อเพลงอันนั้นอย่าเพลงอะไรอย่างขอ ดอกบัวตองนั่นน่ะดอกบัวตองนั้นงานั้นบานอยู่บนยอดดอยอ่านว่าเสียงไม่ได้แล้วอ่านร้องเพลงไม่ได้แล้วตอนนี้ เสียงมันแหบแล้ว เมื่อวานเนาะเมื่อวานก็ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะเมื่อวานนี้ลูกค้ามาเนาะ ลูกค้ามาแล้วก็นั่งรอ นั่งรอของานเอางานนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบเอ็ดท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะเนาะ คุณเสือเย็นไปหรือยังเนาะนะคุณเสือเย็นก็ เก็บชั่วโมงอยู่นะคะเนาะ อ่ามาพอปีกบ้างน้องสุภาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัจฉราขอบคุณน้องสุภานะคะขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้เนาะเนาะแล้วก็รวมกันนะส่งกำลังใจให้น้องสุภารู้จักคุณจิวหรือเปล่าเนาะนะ อ่าคุณจิวจิว เจ อาร์ นะ จิว เจ อาร์ นะคะเนาะ เจ อาร์ เอส นะอ่าคุณจิวนะก็ประสบอุบัติเหตุนะคะเนาะก็มาอ่าร่วมกันส่งกำลังใจให้คุณจิวเนาะให้หายไวๆนะคะเนาะให้อ่าการผ่าตัดก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะนะก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ น้องสุภาทำงานหรือเปล่าคะทำงานหรือเปล่า ไม่รู้น้องสุภาขึ้นไลฟ์หรือเปล่านะพี่อันไม่เห็นเด้งขึ้นมาเลยช่วงนี้อ่ะ ขึ้นไลฟ์ไหมตอนเช้าอ่ะปกติจะขึ้นตอนเช้าเนาะ หรือว่าพี่อันไม่ได้ไม่ได้เปิดมือถือก็ไม่รู้นะคุณธนงบ้านดอนนะสวัสดีเจ้านะหัวใจพลังบวกมาคุณธนงบ้านไกลคุณธนงดงลิ้นจีนะเจ้าเนาะ ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าเนาะ น้องสุภาขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนาะช่วงเช้าเนาะช่วงนี้งานยุ่งหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ ไม่ค่อยเห็นคลิปไม่ค่อยเห็นอะไรเด้งขึ้นมานะหรือว่าหรือว่าพี่อัดไม่ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เปิดตอนเช้าก็ไม่รู้นะอ๋อขึ้นค่ะเหรอขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้าเหรอ ขึ้นเหมือนเดิมเหรอคะ เอ๊ะไม่ไม่เห็นเด้งขึ้นมาเลยเนาะ เดี๋ยวพี่อัดต้องไปกดใหม่ละมั้งเนี่ยนะ ต้องไปกดออกแล้วก็กดเข้าใหม่นะเออ ต้องไปกดออกแล้วก็กดเข้าใหม่เนาะ คุณพนงบ้านดอนก็สวัสดีครับนะคุณแมงปอปีกบางสองนะคะเนาะ อ๋อโอเคขึ้นตกลงขึ้นกี่รอบคะขึ้นขึ้นตอนกลางคืนด้วยหรือเปล่าหรือว่าขึ้นแต่ช่วงเช้า วันนั้นวันนั้นที่เราคุยกันเนาะที่น้องสุภาที่จำได้ปะที่พี่อาจบอกว่าอะไรนะที่แบบว่าโอ๊ยรอเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคุณไก่เออเมื่อไหร่คุณไก่จะไปบ้านพี่อาจเนาะ เออรอ เออเดี๋ยวนี้มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาจริงๆด้วย เออ ดีใจมากนะคะแล้วอยู่ๆเขาก็มาเนาะมามาทั้งหลังบ้านมาทั้งคลิปมาดูคลิปให้ด้วยนะมาไลฟ์สดด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบสามเลิฟนะคะเนาะที่อยู่ด้วยกันพี่อัดสอยเสื้อนะสอยแขนเสื้อนะคะเนาะ